ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ มาติดตามข่าวสารแล้วก็มาอัปเดตให้กับทุกท่านฟังเป็นประจำขอบคุณที่ติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ มีหลายคนที่สงสัยแล้วก็ถามเข้ามามากๆว่าทำไมนะคะ กลุ่มที่ต้องรับเงิน 7,000 บาทผ่านบัตรประชาชนเนี่ยทำไมแจ้งว่าได้สิทธิ์แล้ว แต่ทำไมยังใช้เงินไม่ได้ และอีกประเด็นหนึ่งที่ถามเข้ามาก็คือว่าถ้าคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนล่ะ เขาไม่มีอินเทอร์เน็ตล่ะ เขาสามารถที่จะตรวจสอบได้ยังไงว่าเขาได้รับสิทธิ์ 7,000 บาทแล้วนะคะ วันนี้เรามีคำตอบ เดี๋ยวจะไปติดตามด้วยกันเลยค่ะสำหรับมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 นะคะสำหรับกลุ่มอาชีพอิสระในโครงการเราชนะ วันนี้กลุ่มพิเศษ และกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ภาครัฐได้เปิดรับลงทะเบียนเป็นกรณีพิเศษ ท่านที่ผ่านการลงทะเบียนคัดกรองสิทธิ์นะคะ ท่านได้รับเงินเยียวยา 7,000 โดยเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ทางด้านนางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ ก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้าสำหรับการคัดกรองผู้ได้รับสิทธิ์เงินช่วยเหลือเยียวยา สามารถตรวจสอบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนเป็นต้นมา โดยผู้ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติจะได้รับการโอนวงเงิน 7,000 บาทในวันที่ 9 เมษายนนะคะสำหรับกลุ่มพิเศษนะคะ อันนี้สำหรับกลุ่มพิเศษนะ โดยสามารถไปตรวจสอบเข้าที่เว็บไซต์เราชนะ .com ได้นะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์เราชนะ .com เข้าไปที่ปุ่มตรวจสอบสิทธิ์นะคะ มันก็จะให้เรากรอกชื่อหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ พอเรากรอกรายละเอียดเสร็จแล้วเราก็กดตรวจสอบสถานะได้เลย โดยหากท่านได้รับสิทธิ์เราชนะ ระบบก็จะแจ้งว่าท่านได้รับสิทธิ์เราชนะนะคะ ก็จะปรากฏตามตารางและก็จะกำหนดและก็จะบอกว่าวันไหนเราจะได้เงินและจะได้เงินวันที่เท่าไหร่ ทีนี้มาถึงกรณีที่มีคำถามมาเยอะก็คือกรณีที่คนที่ไม่มีมือถือแบบสมาร์ทโฟนล่ะ จะสามารถตรวจสอบได้ยังไงก็ในเมื่อไม่มีอินเทอร์เน็ตมันจะไปเช็คในเว็บไซต์ได้ยังไงใช่ไหมคะ ให้ท่านโทรไปที่ call center ของธนาคารกรุงไทยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 021111122 นะคะ โดยเมื่อโทรไปแล้วนะคะ โดย call center ก็จะแจ้งนะคะว่าเรามีสิทธิ์ได้รับเงินไหมนะคะ ก็สามารถไปใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนจนถึง 31 พฤษภาคม 64 อันนี้สำหรับกลุ่มที่ไม่มีมือถือหรือไม่มีสมาร์ทโฟนจะใช้เงินได้ 9 เมษายนเป็นต้นไปนะคะ มาถึงอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ กลุ่มที่ไม่สามารถเดินทางออกจากที่พักอาศัยได้ก็คือกลุ่มที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงนะคะผู้สูงอายุผู้พิการทุพพลภาพผู้ป่วยติดเตียงนะคะ กลุ่มนี้นะคะสามารถเช็คสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์เราชนะได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน 64 เป็นต้นไป โดยให้คนที่เป็นผู้ดูแลนะคะ ก็คือกลุ่มนี้เขาไม่สามารถเช็คเองได้อยู่แล้วนะคะ ให้กลุ่มที่ดูแลบุตรหลานลูกหลานนะคะ เข้าไปเช็คในเว็บไซต์เราชนะนะคะ โดยกลุ่มที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงนะคะ จะได้รับเงินวันที่ 30 เมษายนนะคะ และจะใช้จ่ายไปได้จนถึง 31 พฤษภาคม 64 หากใช้ไม่หมดนะคะ ก็จะถูกตัดสิทธิ์ไปเลยนะคะก็ค่ะนี่ก็คือสรุปคร่าวๆนะคะ กลุ่มสำหรับกลุ่มที่ต้องใช้จากบัตรประชาชนมันมีหลายกลุ่มเหลือเกิน ทั้งกลุ่มพิเศษ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน กลุ่มที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงนะคะ ซึ่งต้องแยกจากกัน กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเขาจะได้รับเงินวันที่ 9 เมษายน ส่วนกลุ่มที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงจะได้รับเงินวันที่ 30 เมษายนนะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ